สวัสดีครับทุกคน เรื่อยเปื่อยสตูดิโอครับผมทุลักทุเล Channel เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวผามออีแดงกันนะครับ <laughs> ที่ศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์เราจะไปเที่ยวผามออีแดงกันนะครับ ลูกมาอีกแล้วครับ ลูกยุงอีกแล้วครับอย่าเจอกันครับผม ครับเรามาถึงแล้วนะครับผม ผามออีแดงนะครับผมเราจะเดินมาชมบรรยากาศกันนะครับ ที่นี่สวยงามมากเลยนะครับผม ตรงนี้เหมือนมีเป็นทำเป็นเมืองจำลองด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่า เป็นเมืองจำลองของ นครวัด หรือเปล่าครับผม หรือว่าเป็นเมืองจำลองของ เขาพระวิหารนะครับ นี่นะครับ เป็นเมืองจำลองครับผม ครับผมนี่นะครับ ผาหมออีแดงนะครับผม อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูชมวิวกันนะครับผม วิวสวยมากเลยนะครับ ดูครับ แต่ถ้ามาตอนเช้าๆนี่เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ทะเลหมอกด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูวิวกันเลยพาโนรามาไปเลย ดูนะครับ ตรงนั้นมีร้านกาแฟด้วยนะครับ แล้วถ้าเดินไปทางนู้นนะครับ ก็จะไปถึง หินที่เป็นเขียนว่าผาหมออีแดงนะครับ มีรูปแกะสลักนูนต่ำนะครับผม แล้วก็จะเป็นฐานทหารนะครับ มองไปถึง เขาพระวิหารประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ นี่ครับ วิว พาโนรามากันไปเลย สุดยอดนะครับ ครับตรงนี้เป็นที่ทำการนะครับผม มีร้านกาแฟมีอาหารให้ รับประทานด้วยนะครับ ทานไปชมวิวไปนะครับ วิวสุดยอดครับ กาแฟหลักสิบวิวหลักล้านนะครับ นี่ครับเรากำลังจะ เดินไปตามทางนะครับผม ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้มั้งครับ เพื่อจะไปถ่ายรูปที่ป้ายผาหมออีแดงนะครับ
ชานมชานม
สู้สู้ไม่ไหว พัก ไม่ไหว
มาลูกมาเร็ว
หนูหนูหนูเหนื่อย
วันนี้แม่พาไปนั่งตรงนู้น
หัวกลมๆก็มีตัวยาวๆ
ขณะนี้ครอบครัวของเราเดินขึ้นมาถึงจุดที่เป็นจุดเช็คอิน checkpoint แล้วนะครับ
โอ้ยไปกันต่อ
นั่นก็คือ จุดถ่ายรูปผามออีแดงนะครับถึงแล้ว
อ่านสิ
ไปกันต่อ
สวยงามครับอากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่จุด checkpoint นี้นะครับผม เอาละครับเราจะเราถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดินต่ออีกนิดนึงก็จะมี พระ ให้สักการะนะครับผม ใครที่เหนื่อยนี่พี่ๆตชดมีขนมขายมีน้ำขายด้วยนะครับ แวะ เติมพลังกันได้นะครับผม นี่ครับ มีพระให้สักการะนะครับขอพรได้นะครับผม สวยงามจ้ะสวยงาม นี่ครับ มีพระให้เรากราบไหว้ขอพรด้วยนะครับ ครับนี่ก็จะมีมีทางลงไปข้างๆหน้าผานะครับ มีภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับผมอายุหลายพันปีนะครับเชื่อว่านะครับ ตรงเนี้ยเป็นที่เหมือนกับ ซ้อมมือนะครับของของช่างแกะสลักโบราณก่อนที่จะไปแกะสลักที่เขาพระวิหารนะครับผม เขาจะใช้หน้าผาตรงนี้เป็นที่ซ้อมมือก่อนนะครับผม เพื่อจะไป ก่อสร้างแล้วก็แกะสลักที่เขาพระวิหารนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ถึงแล้วนะครับถึงแล้วภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ ต้องมองผ่านลูกกรงไปนะครับ นี่ครับ ที่ผมบอกว่าเขาเชื่อกันว่านะครับเป็นที่สำหรับซ้อมมือก่อนนะครับช่างโบราณนะครับ ก่อนจะไปสลักที่เขาพระวิหารนะครับจะมาซ้อมมือตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ นี่นะครับนี่นี่น่าจะเห็นชัดนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูจุดที่ ชายแดนดีกว่านะครับผม ครับข้างบนนี้ก็จะเป็นฐานทหารนะครับ ฐานที่มั่นของ กองทัพไทยนะครับ ที่ดูแลชายแดนอยู่บริเวณนี้นะครับ จะมีป้อมค่ายบังเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ทั่วบริเวณนะครับผม ตรงนี้คือสุดเขตชายแดนไทยแล้วนะครับผม ประชิดติดขอบเลยนะครับ เขาพระวิหารจะอยู่ไกลๆนู้นนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆเห็นทางขึ้นไหมครับ นั่นคือทางขึ้นเขาพระวิหารนะครับ ส่วนตัวนั้น รัฐบาลเพื่อนบ้านสร้างอะไรก็ไม่รู้นะครับ บดบังทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ นี่ครับทางขึ้นครับ สุดยอดนะครับเพื่อนๆ เดินทางกลับกันครับ โอ้ร่มรื่นมากเลยนะครับ อากาศเย็นมาก ทางเดินสวยงามมากเลยครับ อากาศเย็นๆนะครับเนี่ย ทางลงก็สวยงามนะครับ ครับสำหรับด้านล่างก็จะมีร้านขายของฝากที่ระลึกด้วยนะครับผมของสินค้าชุมชนเงี้ยนะครับผม Wisdom Product นะครับ สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับผม เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวผาหมออีแดง กันได้นะครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่ครับพาเด็กๆมาเดินเที่ยวเดินดูธรรมชาติ
เหนื่อย
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
โอ้ นี่ขอลาไปก่อนอาทิตย์หน้า หรือว่าโอกาสไหนเราจะมาไปเที่ยวกันที่ไหนแล้วเราจะไปกันอีกนะครับ แล้วเราจะมาถ่ายให้ดูกันอีกนะครับ
โอเคหมูดีจัง
โอเคครับ สวัสดีครับ